แม่ผัวนี่ก็ใกล้เปลือค่ะ
ตัวเหยียดที่ปีหน่วย ร้อยแล้วโลกคุยเจอพัวแล้ว นกเด็กในโยแม่เอ้ยแม่ หาโยตาได้แล้วโลกปีนี้มึง
ปีนี้หนุ่ย16 ปีแล้วค่ะ
ไอ้ไร เด็กสมัยนี้16 ปีเอาพัวกันแล้ว ปีดกับหลุนจ้าน จ้านได้กับปอมมันเหมือน13นูกู ไอ้ไรที่อรอเหมือนแม่เออกู
ใจแม่ไม่ชอบไปหนุ่ยอ่ะเพราะว่าแม่อิจฉาเหรอ
กูไม่เตะอึ้งจ้าไรหรอกกูปอบมาก่อนมึง ที่แม่ไม่ให้มึงแคบว่าได้โยกับแม่ ถึงได้พัวไม่รอมีลงร้องลงลอยกันได้ เอานกกันเอาได้แต่พอกล้องโลกมันน่ายาก เล่กูไอ้พูนก็ได้
แต่ไม่มีพูนชอบรอบกับเมียล่ะคะ
มันไล่จริง เมียเราหลังตีงานไม่ตั้มก้นตกปลำปลำอุ้มห้ำนอนแล้วไม่กำไม่อดทนไม่โตแดดโตกุ้นเกิดเป็นก้นไม่ดิ้นรนไม่ได้ต่อยดี
กูเกลียดเสียงไอ้เปรตนั่นเลย ดังรัวแตกมึงก้อง กับเมียรอบทุกวันรอใจ
เกลียด เมียเราไม่จำรู้จักที่ตั้มตามนโยบายปั้วคนเราเกิดเป็นคนต้องมีกติกาชีวิต ห่านไม่ตำวันวันเลือเหตุได้เล่นเควสนโยได้แล้ว คืนว่ากูนอนใกล้หลอก็ใต้โรโปดเควส โรได้กี่ไล่ไม่ใกล้กู เครียดตึกเน้อ แล้ววันต้องไม่เลือกปึ๊ดหายหมดหายหมดไม่เกิดได้เก็บไม่เกิดได้เลือก ฮันเรียกว่ากูให้ไว้โรยโรยใจเรื่องกี่ปันเนี่ยแล้ว
เลี้ยอยู่แก่แจ้นแหละเปรตอะ ให้ตังเมียรักรอยแล้วบนจนลาดรางไอ้เปรตนี่ คนใจเห็นได้จัดเป้ปอไล่ปีก็ ครับเราใจรักแล้วเตรียมโย เรียกว่าป้าจ้านเกรถเครื่องเปื่อนตามมาไปไหนไอ้พูนตุกยาไปห้าหม้อไอ้เปรตว่ะ กูนี่ยามึงเหรอ
โอ้โยแกว่าโปกูเรา แหละเมียเปือนก็เต็นหน้าเวทีนั่งลุงก็หนังด้วยด้วย เมียเราด้วยดี
ได้นะเมียเปื่อนก็พวกก็ตามใจแหละ เขามีเครื่องสำอางใจแล้วก็มีครีมกันแดด ครีมบำรุงผิว ครีมกระจัดฝ้า เราเจอครีมหมดแต่ไม่เจอง่าย
ก้อยควงเหรอเว้ย
พอไปกั้นนอดปอมะ
ไม่ต้องดังขึ้นใจ
กับเราใจตุราแล้ว ตอนแรกเมียเปื่อนก็ตาก็ป้าไปเที่ยวเมืองนอก ไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวญี่ปุ่นต้นไม้ไม่เคยป้าเราไปเมืองนอกป้าเมียเที่ยวมากไงตา
พอเยอะต่อเจ้ากูป้าไปปักกิ่ง สักเดือนก็ไปดูใบกัน
ทำไมเลย
ปลูกลำนาว
ไอ้เปรต ด่าปลอบลูกไม่จอบ เหมือนปี้ หันตังยังเต่าได้เม็ดกับแม่ไม้
รู้แม่ไม้ไหนกูไม่เคยมั่วจริง
แต่ไม่ต้องมาเต็ด ย่อกวนกุ้นไปบ้าแม่ไม้ตั้งกล่องจี้นุ
มึงโรมาแต่ไหนล่ะเคยแต่แรงล่ะกูไม่อ่อนมั่วจริง
ฉันไม่ต้องมาเต็ดว่าเต้นได้กับพี่เจ้าอันจริง
เมื่อใดกูไม่อ่อนมั่ว
ไม่ต้องมาเต็ด ยังตาได้ป้าไปให้แม่ไม้นู่จ้า
แม่ไม้ไหนกูไม่เคยไปมั่วมาอ่อนรู้จัก
ไม่ต้องมาฮอกกูไปเล่ดวงแล้วหมอบอกว่าไอ้เจ้าหันโยกล่องจี้อวบอวบจังหวะเป็นครูอยู่
เป็นครูไอ้นู่นใกล้หนุ่มจีน ปอนแล้วกูเรียน เปรี้ยต่ำอยู่ในพลุดน่ะเลย ไม่แล้วกำไว้ได้